คำคมธรรมะในคำกลอน ของท่านพุทธทาสภิกขุ อินทปัญโย ช่อง Smile Channel กับวันสบายสบาย
อ่านกลอนธรรมะ สะกิดใจผู้คน และเป็นข้อคิด นำมาใช้ในชีวิตประจำวัน และเพื่อแสงสว่างทางปัญญา วันนี้ในคติธรรมคำคมว่า การงานคือการปฏิบัติธรรม เป็นธรรมะในคำกลอนของท่านพุทธทาสภิกขุ อันการงานคือคุณค่าของมนุษย์ ของมีเกียรติสูงสุดอย่าสงสัย ถ้าสนุกด้วยการงานเบิกบานใจ ไม่เท่าไรได้รู้ธรรมฉ่ำซึ้งจริง เพราะการงานเป็นตัวการประพฤติธรรม กุศลกรรมกล้ำปนมามีค่ายิ่ง ถ้าจะเปรียบก็เปรียบคนฉลาดยิง นัดเดียววิ่งเก็บนกหลายพกมา คือการงานนั้นต้องทำด้วยสติ มีสมาธิขันตีมีอุตสา มีสัจจะ มีธรรมะ มีปัญญา มีศรัทธาและกล้าหาญรักงานจริง อนุโมทนาสาธุ วันนี้สวัสดีค่ะ